นี่ นาย กล้าว่าฉันเหรอ
เออใช่เธอน่ะเห็นแก่ตัวงี่เง่ารู้ตัวไว้ซะ
ฉันจะไม่ฟ้องค่ะ
ผู้ชายนี่หว่า มันวิ่งขึ้นบ้านนางดาวเรือน เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย
ถอดเสื้อผ้าออกเร็วๆเข้าสิ นี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แจ๋วยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะช่วยเขาสิจะได้เสร็จไวๆเร็วๆตายแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ พอแล้วค่ะ
เธอจะให้แจ๋วทำให้หรือว่าเธอจะทำเองฮะ เสียงอะไรอะฮะ
อ๋อ เสียงหมามั้งคะไม่มีอะไรหรอกค่ะเรามาจัดการเรื่องของเราต่อให้เสร็จกันเถอะค่ะ
อืมดีดีเร็วๆเข้า โอ้ยตายแล้วขนาดนั้นเลยเหรอน่า เดี๋ยวค่ะโอ๊ยตายแล้ว โอ้
นางดาวเรือนแกเสร็จฉันละ ฉันจะกระชากหน้ากากแกออกมาจะเปิดโปงความชั่วของแกให้หมดเลย ดู
โอ๊ย
พี่ว่างานเราน่าจะเสร็จง่าย
อ้าวมาแล้วเหรอครับพี่สาว
ๆสวัสดีครับ พร้อมจะไปทัวร์ดงมันต้องหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราไปกันเลยไหมครับ
นี่ยายนวลเขาจะไปกันหมดแล้วเร็วๆ
มนแดงตายแน่เลยอะ
ตายอะไรอีก
สร้อยฉันหายอะเธอ โอ๊ย ฉันหาทั่วแล้วหาไม่เจอเลยอะ
เธอหาให้ดีๆนะใจเย็นๆหาให้ทั่วเดี๋ยวก็เจอเองแหละ
นี่ ฉันหาทั่วบ้านแล้วมันไม่เจออะ แล้วสร้อยนั้นน่ะนัดให้ฉันมาด้วยอะ นี่หรือว่า เมื่อวานนี้มันตกอยู่ในหมู่บ้านอะ
น้องนวลน้องนวลน้องนวล สร้อยที่หายเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วจี้รูปอะไรสีอะไรแล้วเห็นครั้งสุดท้ายตอนกี่โมง
ไม่ต้องยุ่งนะ
ก็บอกรายละเอียดมาสิครับจะได้ช่วยกันหา
นวลหาของนวลเองได้ มดแดงช่วยฉันหาหน่อยสินะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเข้าไปหาในหมู่บ้านให้นะครับ
บอกว่าไม่ต้องยุ่งไม่เข้าใจหรือไงฮะ หาเองได้น่ะ โอ้ย
เดี๋ยวพี่ช่วยหานวล
ยายนวลเดี๋ยวก่อนสิ
พี่นวล เออเดี๋ยวพี่หาไทยกับยายอินอะไปกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปตามหาสร้อยกับยายนวลหน่อยนะเดี๋ยวจะรีบตามไปไปก่อนนะคะยายนวลรอก่อนสิยะ
อย่างนั้นเราไปกันเลยไหมครับจะได้ไม่เสียเวลา
พี่เบิ้มทำอะไรอ่ะ ก็บอกแล้วไงไม่ต้องยุ่งนวลหาเองได้น่ะ
นี่พี่ไม่ได้ช่วยหานะ พี่ก็แค่มาเดินเล่นของพี่เฉยๆอ่ะ
เดินเล่นอะไรอะฮะก็เห็นเห็นอยู่อ่ะ พี่เบิ้มจะไปไหนก็ไปเลยไป
โอ้โห ดูดิ ดิน โอ้โหอยู่มาตั้งนานเพิ่งได้เห็นชัดๆก็วันเนี้ยแหละ
พี่เบิ้ม
เฮ้ยดูดิ
นี่ถ้าเขาจะช่วยหาก็ปล่อยเขาเถอะนวลเธอก็เยอะเรื่องอะเนาะ
เอ่อเดี๋ยวเวลาจะขึ้นทรงให้มันเป็นเหลี่ยมอะต้องระวังกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าถ้าขึ้นมาไม่ถูกแล้วมันจะเบี้ยวแล้วไม่สวยเสียทรงหมดนะ แต่ว่าพวกเราอะมีฝีมือแล้วก็เก่ง
เฮ้ยพวกเราฟังทางนี้หน่อย ข้ามีเรื่องสำคัญจะมาบอกโว้ย
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
อ่าจะไปไหนนางดาวเรือนแกนั่นแหละต้องอยู่เลย ความจริงอะข้าไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่เพื่อหมู่บ้านของเราข้าจำเป็นต้องพูด เมื่อคืนเนี้ยข้าเห็นนางแจ๋วกับนางดาวเรือนเนี่ยมันพาไอ้หนุ่มต่างถิ่นมาทำบัตรสีบัตรเถลิงที่บ้านของมัน
ยายทองเอาอะไรมาพูดอะ
เอาความจริงสิว่ามาพูดเห็นมากับตาได้ยินมากับสองรูหูเลยโหยทำตัวเป็นคนดีเข้าวัดเข้าวาถือศีลกินเจที่แท้ก็ทำตัวเป็นพวกปีศาจคาบคัมภีร์
ยายยายเห็นมาจริงๆเหรอ
เออ
เรื่องแบบเนี้ยเอามาพูดเล่นไม่ได้นะยาย
พูดเล่นที่ไหนล่ะของแบบนี้ถ้าข้าไม่แน่ใจข้าไม่กล้าพูดหรอกเว้ย พวกเองนะถ้าอยากท้าพิสูจน์ไปที่บ้านมันเลยเดี๋ยวนี้เลยเพราะไอ้หนุ่มนั่นยังนอนอยู่ที่บ้านมันเลยเหรอเจ๊ไปเลย
ไปเลยไปดูกันก่อนไปไป
ตายแล้วแจ๋วทำไงดีอะ ไปเถอะไป
มามาเดี๋ยววันนี้จะแฉเลยจะเอาความจริงให้ดูมาเลย ไปดูนะเดี๋ยวคอยดูนะไปนางแดงนางพึ่งไปลากมันออกมา
แม่รู้จัก
อยู่อยู่แล้ว
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรกันพี่ไปไปนี่มันอะไรกันนะพี่เบาเบาเบาดิ
นั่นไงนั่นไงได้ยินเสียงเปล่ามาแล้วเห็นไหมนั่นไง นี่พวกเราไอ้หนุ่มคนนี้แหละคือผัวนางดาวเรือนแล้วก็ผัวนางแจ๋วพร้อมกันทีเดียวสองคนเลย
บัตรสีบัตรถลงที่สุด
ใช่
ป้าน่ะอายุตั้งเท่าไหร่แล้วทำแบบนี้ได้ยังไง
ใช่
เออเดี๋ยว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 ก่อนนี่มาอะไรกันครับคุณดาวเรือน
นี่นี่นี่จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้แล้วเนี่ยนะแกจะยอมรับได้หรือยังฮะว่าแกเนี่ยเป็นอีแกตันหากลับมากมากไม่รู้จักพอแล้วถ้าขืนคนแบบนี้มาอยู่ในหมู่บ้านเรานะหมู่บ้านเราก็ซวยดิ
ใช่
อย่างนี้ต้องขับไล่ใครเห็นด้วย
เห็นด้วย
ดาวเลื่อน
ออกไป
ดาวเลื่อน ดาวเลื่อน
เดี๋ยวฟังฉันก่อน
ดาวเลื่อน
บอกว่าให้ทุกคนฟังฉันก่อน พ่อ ฟังฉันก่อนสิ
ฟังฟังก็ได้ฟังก็ได้พูดมาดิ
ก็นายคนนี้ชื่อนายโชค
แล้วไงอ่ะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อย
ไม่เชื่อแกโกหก
ฉันไม่ได้โกหกและนายโชคนี่เป็นใครมาจากไหนพวกเราไม่เคยเห็นหน้าและอยากจะรู้ว่ามาทำอะไรที่นี่
เออ เออใครล่ะ
ก็ นายโชค นายโชคเป็น
เป็นอะไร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 
เป็นผัวนางแจ๋ว
ใช่ นายโชคเป็นผัวนางแจ๋วแล้วสองคนนี้เขารักกันมากแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่สนับสนุน ใช่ไหมแจ๋ว ใช่จ้ะ ผัวหนูผัวหนูเองจ้ะ ใช่เขาก็เลยต้องแอบมาพบกันที่นี่แล้วจะให้เขาพบกันอยู่สองคนมันก็ดูไม่ดีฉันก็เลยเป็นคนที่สามอยู่ด้วยไง
ไม่เชื่อแกโกหก
ถ้าไม่มีอะไรแล้วถอดเสื้อผ้าทำไม
เออใช่ใช่ใช่ถอดทำไมบัตรสีบัตรถลก
อ๋อก็คืออย่างนี้จ้ะเมื่อคืนนี้นายโชคเนี่ยเขาถูกผีหลอกเป็นผียายแก่ที่มันคอยวนเวียนขอส่วนบุญส่วนกุศลอยู่แถวบ้านฉันเนี่ยแหละนายโชคเนี่ยเขาตกใจมากเลยใช่ไหมเขาก็เลยวิ่งล้มลุกคลุกคลานถลอกปอกเปิกขาแข้งเป็นแผลแขนเป็นแผลเนี่ยฉันก็ทำแผลให้เขากัน
เชื่อไหมวะไม่เชื่อ พิสูจน์
ถ้างั้นฉันก็จะพิสูจน์ให้ดูก็ได้ อย่างเงี้ยต้องให้นางแจ๋วมันหอมกับผัวมันให้ดูไหมฮะนางแจ๋ว
เอาดิ เอาดิอ่ะไหนเอาดิ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเว้ยอย่างนี้ใครก็ทำได้เอาดูเอาแบบดูดดื่มเลยเอาเป็นผัวแกกินก็ต้องดูดดื่มได้เอาเลยเอาดิเอาละวะไม่ใช่ของจริงแน่ๆเลยอาโจ อาโจ
ฉันจะเมามันไปแล้วพอ คราวนี้ล่ะเชื่อกันหรือยังล่ะ
เออ ไม่รู้เว้ย ยังไงฉันก็ไม่เชื่ออะโถแก้หอมกันอย่างเงี้ยใครๆก็ทำได้ เออจริงไหมพวกเรา ว่าไงล่ะถามว่าจริงไหมใครๆก็ทำได้
พอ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 เถอะยายแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วมันเป็นผัวนางแจ๋ว
เสียเวลาจริงๆ ฉันต้องขอโทษด้วยนะเจ้าค่ะขอโทษมันทำไมคะดิจ้าจ้าจ้าไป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 โอ้ยเสียเวลาไร้สาระจริงไร้สาระ
ใครแกว่าใครไร้สาระแกว่าใครแกว่าใครไร้สาระเดี๋ยวนางแดงนางพ่อง
อาจจะไปไหนละยายทองบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้ยทำไมรีบไปอ่ะ เฮ้ย พอดิ
นอกจากนาแล้วป่าของหมู่บ้านเราถึงจะไม่สมบูรณ์มากแต่ว่าก็สมบูรณ์กว่าหมู่บ้านอื่นๆในละแวกนี้นะครับ
ครับ
แล้วคุณอะไรชอบเดินป่าไหมครับ
ชอบครับ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
บางคนเนี่ยนะครับอาจจะชอบเที่ยวทะเลนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าป่าเขาเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วล่ะครับ และยิ่งบรรยากาศในป่านะครับมันทำให้อะดรีนาลีนในร่างกายของเราเนี่ยมันพลุ่งพล่านครับทำให้ประสาทสัมผัสเราตื่นตัวแล้วก็รู้สึก ดีมากเลยครับ
ครับ เวลาเราได้สูดกลิ่นดินกลิ่นหญ้าแล้วกลิ่นน้ำค้างเนี่ย รู้สึกเหมือนกับร่างกายเราอะได้รับพลังงานจากธรรมชาติเลยนะครับ
อ๋อแล้วก็รู้สึกล่องลอยเหมือนฟองอากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหคุณเสาเปรียบเทียบได้สุดยอดจริงๆเลยครับใช่มากๆเลยครับ ครับ
โอ๊ย
อ้าว
ไม่น่าลืมเลยอ่ะ
เป็นอะไรเหรอครับน้องอิน
คือ อีลืมทาครีมกันแดดนะคะพี่ไทย
อ๋อ
ดูสิคะไหม้หมดเลยอ่ะ
ทำไงดีครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่วิ่งไปเอาครีมกันแดดให้นะครับ นะรอตรงนี้ก่อนนะแล้วคุณเสาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ
ครับ
พี่ไปกันนะครับ
เดี๋ยวเราไป พักหลบแดดตรงนู้นก่อนดีกว่านะครับ
น้องนวล
นี่ พี่เบิ้มมีอะไรอีกอ่ะ